สถาบันสำคัญของชาติ ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน กล่าว
ความสงบ
ความสันติ
ความสันติ
และรู้รักสามัคคี กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องชาวอันดับแรกก็ต้องขออภัยก่อน นัดพวกเราไว้อาทิตย์ที่แล้ว
เชิญเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดทุกคนเลยนะครับ
เงินได้ไปแล้วนะ รอถ่ายรูปพร้อมกันนะ
สองนางสาวนาคสกุล แล้วท่านอย่าเพิ่งออกไปนะครับ ขอให้ท่านนั่งประจำที่เดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปพร้อมๆการมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่มา
นี่ดูให้ดีนะ กระป๋อง พวกน้ำอัดลมดีกว่านะ ไปทางนี้ก็บอกให้เดี๋ยว นกเนิกเสีย
ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบเสื้อกันหนาวให้คุณยายนะครับที่
นี่เสื้อหรือผ้าห่ม อ๋อเสื้อคลุม
เสื้อคลุมครับ มี